วันที่ 20 มกราคม 2568 นะการจัดแบบเรียบง่ายนะแม้แต่ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้ไปเน้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็งานเยอะกฐินก็หนักไปรอบหนึ่งแล้วนะพระป่าโรงเรียนอีก งานปฏิบัติธรรมอีกนะ ญาติโยมบางคนอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้าง แต่ในเรื่องของการปฏิบัติจริงๆแล้วไม่มีอะไรยุ่งยาก ถึงเวลาญาติโยมก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม ตอนเย็น 16 นาฬิกาก็กลับไปพักผ่อนไปทำหน้าที่ที่บ้านนะนี่คือการปฏิบัติแบบรูปแบบใหม่นะฉะนั้น นะบางอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่า แต่ก่อนนั้นนะต้องหางบประมาณมาทำอาหาร นะแม่ครัวแม่บ้านก็ต้องมาทำกับข้าวเป็นภาระ นะวุ่นวายหลายๆอย่างหางบก็ยาก พอหลังจากโควิดมาก็ทำให้รูปแบบเปลี่ยน จากที่เราจัดนะแบบ เดิมหรือแบบแต่ก่อนก็มาเปลี่ยนรูปแบบจัดแบบเรียบง่ายบิณฑบาตฉัน นะทำแบบเรียบง่ายไม่ได้ไปเน้นอะไรมาก ฉะนั้นญาติโยมก็ต้องปรับนะปรับตัว ปรับใจ บางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจ เนื่องจาก นะหลายๆอย่างบางทีเราก็ต้องปรับ นะต้องการให้มันเรียบง่ายให้เป็นงานปฏิบัติจริงๆงานปฏิบัติจริงๆก็ต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ จากแต่ก่อนนะ ทำให้ง่ายขึ้นเนื่องจากภาระ นะค่าใช้จ่ายนะทุกวันนี้เยอะนะมันแพงนะของแพงด้วย การที่เราไม่ได้ทำอาหารก็เป็นลดค่าใช้จ่ายได้เยอะนะ ก็ทำให้งานของเรานั้นทำแบบเรียบง่ายนะ สบายมากขึ้นนะไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยเหมือนอย่างแต่ก่อน นะฉะนั้นบางอย่าง เราก็อยู่แบบเงียบๆปฏิบัติแบบเงียบๆญาติโยมคนไหน นะว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นะ ฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้อง นะค่อยๆเรียนรู้ไปนะญาติโยมบางคนอาจจะ นะ ไม่ถูกใจว่าทำไมไม่มีการประชาสัมพันธ์อย่างนั้นอย่างนี้นะ บางอย่างก็เอาไปให้ประชาสัมพันธ์นะทางผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ว่างอย่างนี้อาตมาก็ขี้เกียจ ไปรบกวนเกินไปอาตมาก็ไม่อยากไปเป็นภาระ เนื่องจากที่ผ่านมาก็งานเยอะบุญเยอะอยู่แล้วอาตมาก็เข้าใจ ญาติโยมบางคนก็พอมีกำลังบางคนก็ อยู่ด้วยความยากลำบากนะ ฉะนั้นถ้าเราลด บางอย่างลงได้ การปฏิบัติของเราก็จะมีเวลามากขึ้น แม้แต่บิณฑบาตก็เหมือนกัน ถ้าโยมมาเยอะนะ อยากจะใส่ก็จะ บิณฑบาต ถ้าโยมมาไม่เยอะเราก็ถวายสังฆทานธรรมดา ง่ายๆนะ นี่คือการปฏิบัติแบบรูปแบบใหม่นะ ปฏิบัติเพื่อทำ เอาเวลามาสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติให้เยอะ เนื่องจากเรามีเวลาน้อย ไม่ได้นอนที่วัดเหมือนอย่างแต่ก่อน ฉะนั้นในระยะเวลาที่เรามีก็อยากให้ญาติโยมได้ประโยชน์นะ ให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะ ส่วนช่วงเช้าช่วงเย็น นะ ทาง นะพระก็จะไปสวดบนโบสถ์เหมือนอย่างปกตินะ ก็ทำให้การปฏิบัติของเราก็จะ แบ่งเป็นสองภาค ภาคกลางวันกับภาคตอนเช้ามืดกับตอนเย็นตอนค่ำนะ ฉะนั้นก็มีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ ฉะนั้นญาติโยมค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าจะต้องทำแบบเดิมตลอดนะ เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ส่วนเทศมหาชาติก็ยังมีเหมือนเดิมวันที่ 26 27 นะ อันนี้ก็ค่อยว่ากันนะ เราก็จะทำแบบเรียบง่ายเหมือนกัน นะ บางทีมีพระอยากมาเทศนะ อาตมาก็บอกว่า นะมาก็ นะไม่มีการเทศถวายเทศฟรีนะ ถ้าเทศฟรีก็ไม่มีใครอยากมานะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายค่ารถค่านะ ฉะนั้นเราฝึกพระเรามีพระน้อยแต่เราก็พยายาม นะทำให้ได้นะ ทำให้ได้ นะ เป็นการฝึกตัวเองนะ เสียดายตรงที่ว่า ตาไม่ดีเหมือนอย่างแต่ก่อน ถ้าสายตาดีสุขภาพดีนี่ นะ เทศ นะได้เยอะนะ มันก็จะ ไม่ต้องใช้บุคลากรเยอะ แต่เราก็พยายามเปลี่ยนกัน หมุนเวียนเปลี่ยน งานมันไม่นานนะ พอได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็แป๊บเดียวนะ หมด ฉะนั้นญาติโยมไม่ต้องไปคิดอะไรมาก อย่าไปคิดว่าจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะ ถ้าไปคิดแบบนั้นวุ่นวายนะ ให้คิดแบบพระ นะ ปฏิบัติแบบเรียบง่ายนะ เพราะว่าการปฏิบัตินั้นคนไหนทำคนนั้นได้ อาตมาคิดอย่างนี้ อาตมาทำอาตมาก็ได้นะ คนไหนไม่ได้ทำเขาก็ นะเป็นสิทธินะของแต่ละบุคคลไปนะ เราจะไปบังคับว่าทุกคนต้องมาเนี่ยยากมากนะ ฉะนั้นให้เรา ทำด้วยจิตสำนึกดีกว่านะ ด้วยศรัทธาของเราจริงๆ แบบนี้มันจะได้บุญได้กุศลเยอะ นะ ฉะนั้นบางอย่างเราจะไปหาความสมบูรณ์แบบทุกๆเรื่องบางทีมันไม่ได้ มันก็อาจจะขาดบ้าง อาจจะเกินบ้าง อาจจะ นะเต็มบ้างล้นบ้างนะ บางอย่างเราก็ปรับไปเรื่อยๆนะ ฉะนั้น หลายๆอย่างก็พยายามที่จะปรับให้มันง่ายขึ้นนะ จุดประสงค์คือให้มันง่าย อย่าให้เป็นภาระแก่ญาติโยมจนเกินไป อย่าให้เราต้องไปวุ่นวายกับเรื่องปากเรื่องท้องจนเกินไป ถ้าวุ่นวายกับปากกับท้องการปฏิบัติมันก็ได้ไม่เต็มที่นะ ฉะนั้นเรื่องปากเรื่องท้องบางทีเราก็ตัดออกบ้างอิ่มบ้างอดบ้าง นะจะทำให้เรามีความเข้มแข็งนี่อยู่ บนเขา ในป่าหาความสะดวกสบายยากมาก ในความลำบากนั้นมันมี สิ่งที่มาชดเชยคือความอดทนเราต้องอดทนต้องอยู่ให้ได้ กับสภาพแวดล้อมที่มัน ไม่เอื้อกับการอยู่มากนักนะ แต่ถ้าเราอยู่ได้หมายถึงว่าขันติความอดทนของเรามีสูงนะ มันทำให้เราเพิ่มนะขันติบารมี นะอันนี้คือญาติโยมก็ต้องศึกษาไปเรียนเรื่อยๆนะศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า พัฒนาการ ของเราก็จัดมาหลายปีแล้วนะ20 กว่าปีมาแล้ว22 23 ปีนะ ฉะนั้น ประสบการณ์เราก็พอมีนะเคยทำแบบนั้นมานาน นะเป็นยังไงก็รู้แล้วนี่นะลองมาทำแบบนี้เงียบๆทำแบบเรียบง่ายนะ แล้วก็ญาติโยมก็ไม่ได้มาเยอะมันก็บริหารจัดการง่ายนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นผลดีนะ ฉะนั้นเราเอาจุดแข็ง นะจุดแข็งของเราที่พอทำได้นี่แหละเราจะได้เพิ่มในส่วนที่มัน นะมันควรที่จะเพิ่มนะส่วนที่มันพอที่จะเพิ่มเติมได้นะ ส่วนไหนที่มันไม่จำเป็นเราก็ตัดออกบ้างนะ ก็จะทำให้ มันง่ายขึ้นเวลาเราก็กระชับขึ้นนะ ระยะเวลามันไม่นานนะตอนแรกก็ดูแล้วว่าเยอะจริงๆก็ไม่ได้เยอะ ปฏิบัติจริงๆประมาณ7 วันนะ7 วันก็ถือว่า นะไม่มากไม่น้อยนะ ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติอย่างน้อยเราก็มาเพิ่มเติม โยมคนไหนที่เคยทำมาแล้วก็มาเพิ่มเติมนะ เนื่องจากการปฏิบัติมันต้องทำให้ติดต่อต่อเนื่อง นะ มันจึงจะได้ผลเร็วนะ แต่ถ้าทำหยุดหยุดทำบ้างไม่ทำบ้างอันนี้ก็นานหน่อย อย่างน้อยเราทำให้เป็นอุปนิสัยนะ ทำให้เป็นอุปนิสัยในวันต่อๆไปในเดือนต่อๆไปในปีต่อๆไป นะ ทำคล้ายๆกับยังไม่ได้อะไรนะแต่เราได้ทำแล้วแหละ นะได้ความปิติความอิ่มใจ นะ ได้ภายในนั่นแหละเพียงแต่บางอย่างมันยังไม่เต็มนะคล้ายๆกับ จะต้องรอเวลานะให้มันพร้อม นะให้มันเต็มเปี่ยมนะมันจึงจะ เห็นชัดเจนนะ การเรียนการปฏิบัติ นะก็ต้องอาศัยความเพียรความพยายามความอดทนอย่างสูง นะ อันนี้เราอยู่แบบนี้ถือว่าสบายนะสถานที่ก็สบาย สิ่งอำนวยความสะดวกก็สบายสัปปายะนะอาหารต่างๆสมบูรณ์กว่าบนเขาเยอะนะบนเขาไม่มีอะไรที่จะ นะอำนวยความสะดวกแบบนี้แต่ว่า ในความ ไม่มีอะไรแหละมันก็ทำให้แต่มันก็เป็นเหตุเป็นผลให้เราปฏิบัติได้เร็วกว่าเราอยู่ข้างล่าง เนื่องจากเราต้องเร่งความเพียร เนื่องจากอยู่บนเขาไม่มีคนมารบกวนเราอยู่คนเดียวมันก็เลยได้เต็มๆเลย แต่เราอยู่ข้างล่างนี่เรา ไปทำแบบนั้นยากนะยากมากเพราะว่าคนละสภาวะคนละบริบทคนละที่กันนะฉะนั้นเราต้องพยายามปรับ นะอย่างน้อยก็ดีนะ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะ มันอาจจะไม่วุ่นวายอะไรมากนักนะ อันนี้คือเราพยายามที่จะยกระดับนะยกระดับการปฏิบัติของเราให้ขึ้นมานะ ฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้องปรับตัวปรับใจ นะส่วนญาติโยมทำบุญให้ทานก็ทำอยู่แล้วตอนเช้าก็ใส่บาตรอยู่แล้ว บางคนมาไม่ได้ก็ถวายมานะมาช่วยบุญนิดๆหน่อยๆนะตามกำลัง นะเราไม่ได้ไปเน้นนะไม่ได้ไปเน้น เนื่องจากทางวัดไม่ได้ใช้จ่ายอะไร ทำนิดๆหน่อยๆทำตามกำลังทำแบบ ไม่ต้องไปใช้งบประมาณเยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนวันหนึ่งหลายพันค่าอาหาร กว่าจะจบงานก็หมดเป็นแสนนะหลายหมื่น เป็นแสนแต่ทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว เนื่องจากเราปรับนะวิธีการบริหารจัดการใหม่ ปรับรูปแบบปรับหลายๆอย่างวิธีการนั่นแหละ ปฏิบัติธรรมเหมือนกันแต่มันมีความต่างจากแต่ก่อนนะ ฉะนั้นให้เราเรียนรู้ระหว่างของใหม่ และไปดูของเก่าเป็นยังไง แบบนั้นเราทำมานานแล้วก็พอรู้แล้วล่ะหายสงสัยแล้วแหละ นะเอาแบบใหม่ที่เรายังจะต้องเรียนรู้ นะจะต้อง เน้นนะ ให้มันต่างจากแต่ก่อน ในระยะเวลาที่เท่ากันนั่นแหละ บรรยากาศ นะ เย็นสบายนะเหมาะสำหรับการ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเนื่องจาก อากาศไม่ร้อนนะถ้าเป็นแต่ก่อนช่วงมีนานี่ร้อนมาก นะ แต่พอปรับมาอยู่มกรานี่กลายเป็น ลงตัวนะ เรียกว่าอุตุสปายะอุตุสปายะ อากาศมันเหมาะสำหรับการฝึกในการปฏิบัติ นะอันนี้คือเป็นผลดีนะฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้องมีการปรับ หาจุดพอดีนั่นแหละนะ ปรับหาจุดพอดีตึงเกินไปก็อยู่ไม่ได้หย่อนเกินไปก็ นะไม่น่าดูอีก ฉะนั้นหลายอย่างต้องมีการปรับ นะ การปฏิบัตินี่มันเรื่องของเราโดยตรงนะเรา ทำเพื่อตัวเราเองนั่นแหละส่วนเราจะแผ่เมตตาแบ่งบุญแบ่งกุศลให้ นะคนรอบข้างให้ญาติพี่น้องอันนั้นอีกขั้นตอนหนึ่ง เบื้องต้นเราทำด้วยตัวเราเองก่อนให้เราทำเริ่มหัดสวดมนต์หัด แปล นะ พยายามค่อยๆหัดสวดนะพอรู้ความหมายเราค่อยมาพิจารณา บทสวดแต่ละบทแต่ละความหมายมันลึกขนาดไหนมันตื้นขนาดไหน ยิ่งถ้าเรามีสมาธิเป็นฐาน จิตใจที่มีสมาธิเป็นฐานเวลามาพิจารณาทางปัญญาทางความรู้มันจะละเอียด มันจะลึกนะ มันจะเร็วมันจะแรงกว่าแต่ก่อนนะ ฉะนั้นมันมีความต่างกันอยู่ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็เราทำ ในระยะเวลาที่มีอยู่พยายามทำให้เต็มที่ อย่าไปคิดว่าจะต้องได้นั่นได้นี่นะ ให้ได้ทำลงมือปฏิบัติหรือว่าเราได้แล้ว ส่วนทำไปแล้วมันจะได้ผลมากผลน้อยนะอันนั้นก็ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยขอให้เราได้ทำก่อนนะทุกอย่างเลยลงมือทำแล้วเราจะรู้ ความยากง่ายความลำบากนะ กว่าที่เราจะเข้าใจผ่านพ้นไปได้ก็ต้องใช้เวลา บางคนก็ใช้เวลาไม่นาน บางคนก็ต้องใช้เวลานานนะ ฉะนั้นการปฏิบัติจึงต้อง นะจะต้อง เข้าใจนะพยายามปิดโทรศัพท์ด้วยโยมนะ เราปฏิบัตินี่ถ้าเราไม่รู้จักกฎระเบียบมันก็จะเป็นปัญหานะ โดยเฉพาะนะผู้สูงอายุ นะ การใช้เครื่องสื่อสารต่างๆบางทีก็ไม่คล่องนะ ถ้าไม่เปิดดังๆก็ไม่ได้ยินนะ แต่พอเรามาอยู่ในสภาพอย่างนี้แล้วมันกลายเป็น ปัญหาได้นะ นั้นฉะนั้นเราต้องสำรวมนะต้องสำรวม กฎระเบียบสำคัญนะ การอยู่ใน ช่วงปฏิบัติช่วงเวลาทำกิจกรรมเนี่ย ต้องปิดไว้ก่อนหรือปิดเสียงหรือใช้ระบบสั่นอันนี้ก็จะทำให้ ไม่เกิดปัญหาไม่รบกวนคนรอบข้างนะบรรยากาศจึงจะไม่เสีย แม้แต่บางคน นะ โยมไปข้างนอกเลยโยมนะเดินไปข้างนอกเลย นะ คือ ในหลายอย่างต้องจัดระเบียบบางทีอาตมาก็พูดแรงๆเวลาพระเทศน์ พระสวดอย่างนี้ แทนที่เราจะตั้งใจฟังก็คุยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานศพหรือว่างาน กิจกรรมหลายๆครั้งอาตมาดูไปแล้วบางคนเนี่ย ยังห่างไกล ยังห่างไกลความเจริญยังห่างไกล นะเรื่องของการพัฒนานะ พอเราจะพัฒนาปุ๊บกลายเป็นตัวถ่วงนะกลายเป็นปัญหา นะแทนที่มาวัดจะได้บุญได้กุศลกลับมาสร้าง นะกลายเป็นตัวถ่วงเลยนะ อันนี้ญาติโยมก็ต้องไปค่อยๆเรียนรู้ไป ไปดูที่อื่นทำไมคนเขาเป็นร้อยเป็นพัน ทำไมเขาสงบได้สำนักใหญ่ๆเราดูเนี่ยเขาก็เงียบมาก การจะไอการอะไรแต่ละครั้งต้องระวังต้องสำรวม กลัวรบกวนคนรอบข้างความเกรงใจ โอตตัปปะนะ หิริโอตตัปปะนี่ คุณธรรมต่างๆนี่ มันจะเป็นต้องเอามาใช้มันต้องมี ถ้ามันไม่มีแล้วจะอยู่กันยังไงนะ อันนี้เราก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนเราแต่ละวันมันจะมีจุดบกพร่อง นะมากบ้างน้อยบ้างแต่เราก็ปรับไปเรื่อยๆแก้ไขนะส่วนที่ เป็นปัญหาส่วนที่ไม่ดีไม่งามอันนี้คือ ต้องค่อยๆบอกค่อยๆเตือน แต่อาตมาบางทีแต่มันบอกมาหลายๆครั้งบางที อาตมาก็ตะเพิดเลยนะ บางคนมาไม่รู้เรื่องก็ โดนเลยนะ เพราะว่าไม่ได้คิดไม่ได้สำรวมเนี่ยนะถ้าสำรวมแล้วเราจะมีความระวัง จะมีสติจะมีสัมปชัญญะตัวนี้ ความระลึกได้ ความรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังฟังสวดมนต์หรือเรากำลังสวดมนต์อยู่ นะฉะนั้นช่วงที่ทำกิจเราก็ต้องสำรวมระวังให้มาก นะนี่คือการปฏิบัติแบบง่ายๆบางคนยังทำไม่ได้นะยังทำไม่ได้ยังไม่รู้ พอบอกไปก็โกรธให้พระอีกนะ พระไปว่าให้อย่างนั้นว่าอย่างนี้อีก ฉะนั้นคนเรามันมีอยู่หลายระดับนะ ฉะนั้นการจะยกระดับก็ต้องพยายามค่อยๆขัดค่อยๆกรอง ค่อยๆบอกนะ บางคนก็ปรับได้เร็วบางคนก็ นะก็ต้องใช้เวลาบอกแล้วบอกอีกนะ กว่าที่จะเข้าใจ กว่าที่จะรู้เรื่องนะ กว่าที่จะผ่านพ้นไปได้ นะก็ต้องอาศัย นะครูบาอาจารย์เป็นผู้รู้กัลยาณมิตร คอยแนะนำนะคอยแนะนำคอยบอกนะ นี่คือการปฏิบัติแบบเบื้องต้นแบบง่ายๆยังไม่พูดถึงสมาธินะจิตสงบนะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะอันนี้แค่ระเบียบ กายนะศีลทางกาย นะศีลทางวาจานะแค่ความจัดระเบียบ ทางร่างกายจัดระเบียบทางวาจาอันนี้เป็นภายนอกนะ แต่พอเราจัดระเบียบภายนอกแล้วเราต้องมาจัดระเบียบภายใน ในเรื่องของความคิดนะว่าจัดยังไง จิตใจของเรามันจะสงบได้ ที่มันไม่สงบเพราะว่ามันยังกังวล ตัวเรามาอยู่ในวัดแล้วมาปฏิบัติแล้วแต่จิตใจเรายังห่วงบ้าน ห่วงสิ่งของต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องให้ค่อยๆปรับอีกนะค่อยๆปรับค่อยๆนะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆจัดระเบียบนะ กว่าที่เราจะจัดได้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะการจัดทางกายทางวาจาจะง่ายกว่า แต่ทางจิตทางใจเนี่ย นะต้องใช้เวลานะเพราะละเอียดนะของละเอียดต้องใช้ระยะเวลา นะกว่าที่เราจะเข้าใจตัวเราเองกว่าที่เราจะมองเห็นตัวเราเอง นะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ค่อยๆศึกษาไปนะการปฏิบัติทางกาย ปฏิบัติทางวาจา ปฏิบัติทางจิตทางใจนะ มันมีอยู่หลายขั้นนะ ไม่ใช่เอาเฉพาะกายอย่างเดียวรูปแบบอย่างเดียวบางทีมันไม่ได้ นะทางวาจาก็ต้องมาจัดระเบียบใหม่ด้วย เวลาไหนควรพูดเวลาไหนไม่ควรพูด นะ จะพูดยังไงจะไม่รบกวนคนรอบข้างอันนี้เรื่อง ละเอียดเรื่องนิดๆหน่อยๆนั่นแหละแต่เป็นเรื่องสิ่ง ที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เป็น เรื่องของ ระเบียบเบื้องต้น นะที่เราจะปฏิบัติเราก็ต้องมาจัดระเบียบพวกนี้แหละนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างมันก็ต้อง นะค่อยๆเรียนรู้ไปนะ อันนี้คือการปฏิบัติ แบบง่ายๆนะที่เราพอที่จะทำได้ นะ ถ้าเจาะลึกถึง เรื่องของปัญญานะ เรื่องของความหลุดพ้นความรู้ต่างๆอันนี้ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน นะทานของเรานะมีมากขนาดไหน ส่วนมากบ้านเรามีทานเป็นฐานเป็นพื้นที่ ทำได้แบบดีอยู่แล้วนะถือว่าของเราเรื่องทานเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะจริงๆอยากให้ยกระดับมาอีก มารักษาศีล มาพัฒนานะ ภาวนามันมีทั้งกายภาวนาวาจาภาวนา จิตภาวนา มโนภาวนา นะ เจตภาวนาเจตสิกภาวนา นะแม้แต่ปัญญาภาวนาอบรมปัญญา นะบริกรรมภาวนาอุปจารภาวนาอัปปนาภาวนา นะฉะนั้นการพัฒนาจึงมีอยู่หลายอย่าง เราจะพัฒนาทางตาหูจมูกลิ้นกายจิตใจ นะหรือพัฒนาเรื่องของความรู้ต่างๆนะพัฒนาเรื่องของ นะ ภายในภายนอกนะ อันนี้อยู่ในเรื่องของภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการ อบรมนะ เกิดจากการฝึกนะฝึกไม่ใช่ฝึกสบายอย่างเดียวบางทีเราก็ต้อง เหนื่อยบ้าง นะ ต้องเหนื่อยต้องยากบ้าง นะ ไม่ใช่ฝึกแล้วสบายๆนะ กิเลสมันไม่ร้อนนะ เลยต้องมีตบะนะ ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้นนะ อดทนไม่พอต้องอดกลั้น นะ เป็นตบะเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง กิเลสของเรามันจะร้อนต่อเมื่อเราต้องมีความอดทน นะมากกว่าปกตินะ ถ้าขันตินี่คนทั่วไปก็มีนะ ตบะขันตินะขันติคือตบะนะคือความ ฝึกให้มันร้อนนะให้มันเกิด นะบางทีใจร้อน นะ เพราะว่าตบะตัวนี้มันทำให้กายก็ร้อนได้ ทำให้คำพูดคำจาร้อนได้ทำให้ จิตใจร้อนได้ทำให้กิเลสร้อนได้ นะตบะนะตีติขาขันติขันติคือความอดกลั้นอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาสู่ตัวของสู่จิตใจของเรา นะที่เราจะต้องเจอในแต่ละวันนั่นแหละมันมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง จากภายในตัวเราเองบ้างจากภายนอกตัวเราเองบ้าง นะ ฉะนั้นหลายๆอย่างต้องค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ฟังแล้วฟังอีก บางทีฟังครั้งเดียวไม่เข้าใจ นะฟังหลายๆครั้งกว่าที่เราจะจับได้ นะกว่าที่เราจะทำได้นะ ก็ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้นะ ให้เราพยายามตั้งมั่นมีความตั้งใจนั่นเอง ยิ่งเวลาเราทำความดีเนี่ยมีสิ่งมาทดสอบนะ หลายๆอย่างทำให้เราเกิดความไขว้เขวก็มีทำให้เราเกิดความท้อแท้ นะมันมาปฏิบัตินั่นแหละแทนที่เราจะมาแบบง่ายๆบางทีก็มีสิ่งนั้นดึงไว้ คนนี้ดึงไว้คนนั้นว่าบ้างคนนี้ว่าบ้าง ทำให้เราไม่สบายใจได้ แต่ถ้าเรามีหลักแล้วเนี่ยใครจะว่าไงไม่สนนะ เราคิดว่าเราทำดีแล้ว เท่าที่เราทำได้ตามกำลังของเรา ทางวัดก็เหมือนกันนะ จะให้ไปทำถูกใจทุกโยมทุกคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะบางทีก็ทำแล้วก็ดีบางที นะทำแล้วก็ไม่ดีก็มีนะฉะนั้นบางอย่าง นะจึงอาจจะนะ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะถ้าเราจะปฏิบัติบางอย่างเราก็ต้อง เปลี่ยนวิถีนะหรือว่าวิธีการ นะบ้าง เพื่อเราจะได้เห็นมุมมองหรือได้ประสบการณ์ต่างจากแต่ก่อน นะเราจะได้เห็นว่าโอ้ที่ผ่านมาเราทำอย่างนี้มาหลายปีแล้ว พอเปลี่ยนเป็นอย่างนี้มันก็ดีกว่าเดิมแต่ก่อน อาตมานี่สบายเลยตั้งแต่มาทำแบบนี้ ไม่ต้องไปคิดหาเจ้าภาพไม่ต้องไปหางบมา ทำกับข้าวไม่ต้องมาวุ่นวายตัดไปเยอะเลยนะ ทำให้อาตมารู้สึกว่าแบบนี้ปฏิบัติได้ตลอดปีเลย นะเพราะว่าเราไม่ได้ไปลงทุนอะไรมากลงทุนกาย นะทางกายก็ ทำหน้าที่ที่เราพอทำได้ ทางวาจา นะทางความคิดทางสติทางปัญญา ก็ทำให้เราเห็นความแตกต่างนะ ซึ่งแต่ก่อนไม่ได้คิดแบบนี้นะคิดแต่รูปแบบครูบาอาจารย์พาทำยังไงก็พยายามทำตามท่าน พยายามทำตามคนอื่น ที่ท่านคิดได้นะ แต่พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเราเริ่มมีประสบการณ์เริ่มมองเห็น นะ เห็นความแตกต่างพอมาอยู่นี้แตกต่างจากแต่ก่อน จากแทนที่เราจะมาเหนื่อยกับเรื่องสิ่งเหล่านั้นเราก็จะไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปเหนื่อยมากนะเพราะว่าอย่างอื่นเราก็มีสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะ ฉะนั้นการปฏิบัติให้เราดูตัวเรานะเป็นหลัก นะคนอื่นเอาไว้ทีหลัง ถ้าเราไปห่วงแต่คนอื่น แทนที่เราจะได้ประโยชน์เราก็เสียอีกนะ ฉะนั้นเรามาดูตัวเราว่าเราได้ทำแล้วหรือยัง นะพอเราทำได้เราก็ชวนคนรอบข้างนะคนไหนว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นะ คือว่าทำด้วยศรัทธา ไม่อยากไปบังคับไม่อยากไปอะไรใครทั้งนั้น ถือว่าเราทำหน้าที่ของเรา นะอาตมาก็พาทำเต็มที่เท่าที่ทำได้ในระยะเวลาที่ มีไม่มากนักนะ ฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป นะดูความแตกต่างอาตมาอยากให้เห็นความแตกต่าง เห็น นะภาพ ที่เราทำอย่างนี้เป็นยังไงบ้างแต่ก่อนเป็นยังไงบ้าง นะเห็นความแตกต่าง นะความสะดวกความสบายความเรียบง่าย นะมันมีนะ ฉะนั้นหลายๆอย่าง ให้เราเป็นการเรียนรู้นะ อย่าไปคิดจะต้องทำแบบเดิมพูดแบบเดิมคิดแบบเดิมแบบนี้ตาย จะไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้ว นะของเดิมมันดีหรือมันไม่ดีเราไม่ไปรู้นะ ฉะนั้นบางทีเราก็ต้องกล้าที่จะคิดต่างจากเดิมบ้าง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นนะ อันนี้คือเป็นความแตกต่างนะ แม้แต่การสวดมนต์อาตมาก็ยังเปลี่ยนเลย แต่ก่อนเลี้ยงสวดตามแบบตามครูบาอาจารย์ตอนหลัง ไม่ได้ไปเอาตามนั้นเป็นหลักแล้วนะ มันเป็นความรู้ใหม่ จากการที่เราทำแล้วทำอีกทำบ่อยๆทำอยู่เป็นประจำนะพอทำแล้วมันเกิดความชำนาญก็สี เกิดความแตกฉาน นะมันสิ่งที่เราทำบ่อยๆเราจะได้ความรู้สิ่งนั้นๆและก็จะได้ความรู้ใหม่ นะบางทีเราเคยทำอย่างนี้ลองไปเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะเห็นความแตกต่าง ฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอย่าเพิ่งไปว่าผิดหรือถูก อย่าเพิ่งไปว่าดีหรือไม่ดีให้เราลงมือปฏิบัติ นะให้เต็มที่ก่อนเต็มกำลังของเรา บางอย่างดีกับคนหนึ่งอาจจะไม่ดีกับคนหนึ่ง บางอย่างไม่ดีคนหนึ่งอาจจะไปดีอีกคนหนึ่งสิ่งเดียวกันนั่นแหละ และเราจะเอา ของใครเป็นประมาณ นะฉะนั้นเราก็เอาความเหมาะสม นะ บางอย่างเราจะ เอาตามคนนั้นคนนี้บางทีมันไม่ได้ เราเอากลางๆไว้นะ พอไปได้ นะตามที่เราตามกำลังอัตภาพของเรา ถ้าเป็นแบบนี้มันจะดีนะ ส่วนเราจะไปเน้นจุดไหนเรื่องไหนก็ค่อยๆว่ากัน นะเนื่องจากระยะเวลามันไม่นานจำกัดด้วยระยะเวลา นะฉะนั้นเราต้องค่อยๆนะฝึกฝนนะเรียนไปเรื่อยๆยิ่งอายุมากนี่ การฝึกฝนมันไม่เหมือนตอน อายุน้อยนะกำลังดีหูตาดี พอเราอายุมากขึ้นตาก็ไม่ค่อยดีหูก็ไม่ค่อยดี นะเรี่ยวแรงก็ไม่มีสติปัญญาก็ยิ่งเลวเลย อันนี้จึงต้องยากกว่าเดิมนะยากกว่าเดิมแต่เราก็ต้องทำอย่างน้อยเราให้โอกาสตัวเอง นะให้โอกาสตัวเองในการมาบำเพ็ญจุดนี้ ปีละครั้งนะ ไม่ได้ทำบ่อยนะ แต่ส่วนพระอยู่ในวัดก็ทำปกติอยู่แล้วสวดมนต์นั่งสมาธิเรื่องปกติ นะ ทุกวันนี้ก็อาจจะ ช่วงนี้ต้องพยายามเน้นไปที่3 ทุ่มนะตอนเช้าตอนเย็นนะตอนเช้าก็ประมาณตีสี่ นะตีสี่ครึ่งนะ ประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละถ้าดึกเกินไปก็จะนะแล้วบ่ายจะง่วงนะอาจจะเพลียฉะนั้น นะไม่ได้ตอนเช้าไม่ต้องดึกจนเกินไปนะเอาพอเหมาะเหมือนอย่างที่เคยทำเหมือนวันปกติ แต่ช่วงเย็นก็จะปรับมานะประมาณเลิกประมาณ3 ทุ่มนะอยู่ประมาณนั้นแหละ นะช่วงบ่าย เริ่มบ่ายโมงถึง 16 นาฬิกาประมาณนี้ ช่วงเช้าก็ประมาณ 2 โมงครึ่งหรือ3 โมง นะถึง4 โมงครึ่งหรือถึง5 โมงนะ อันนี้คือปรับเวลา ที่จะต้องทำกิจกรรมร่วมกัน นะ ต่อไปก็ให้ทางทายก นะพาโยมถวายทาน นะ